เพราะว่าเมื่อวานเราก็มาทำตรงนี้ใน
ครับผมสวัสดีครับนะ
เอฟ ซี แล้วก็
ขออนุญาตลงไปดูห้องน้ำบ้านให้
เป็นทางผ่านเนาะ
น้องกิ๊ฟที่ทางทีมงานเราทำให้นะครับ เมื่อวานนะฮะตอนบ่ายที่
รบกวนคุณแม่แล้วรบกวนคุณแม่แล้ว คุณแม่บอกว่าโอ้ย
อยู่ไม่ได้มาเนาะ อยากแวะมาดูนะ
มามาอะไรเลยพรุ่งนี้จะว่านะครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับเนาะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะแม่
สวัสดีครับ ขอมาดูห้องน้ำหน่อยว่า เรียบร้อยแล้วบอก
ทางผ่านทางผ่านไปไปซอยทางคุณเลย
ทางผ่านค่ะไปบ้านอ้ายเพิ่นก็เลยมาผ่าน
ผ่านมามาเบิ้ง เป็นยังไง
จ้ะ
น้องเพิ่นสิตื่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสอบถามก่อนเนาะ
จ้ะ
เป็นยังไงห้องน้ำประตูห้องน้ำไหมครับก็
ค่ะจ้ะค่ะจ้า
เฮ้
มันยังเขาไปล็อกมันยังได้เรียบร้อยเนาะมั่นใจ
เสเสไง โอ้ยหมาเนาะหมาไม่ได้ทำอะไรมาเล่นเฉย
เอาลูกไปใส่
โอ้โหเห่าอย่างเดียวเลยนะครับผม
เอาไปลูกตื่น
ได้ห้องน้ำใหม่ขี้ทั้งวันเลย
โอ้ตายเลย
กี่ไหลไหม
โอ้ยมันก็ไหลเห็นแล้วเนาะมันจะถ้ามีหมา
เออจะพูดลองดิ
อยู่แล้ว
ไปดูห้องน้ำกันเลยครับคุณแม่มาดูห้องน้ำกัน
ได้
เอาเมื่อวานเจ้าซุ้มเจ้าบริมาได้เนาะตอน
ตอนบ่ายไม่ได้มาตอนนี้ก็อยาก
อ๋อโอเค
อือหือ
ยังไม่ได้ดูตอนเช้า
จุจุจุ
เอาไป
กินเผา
ดูเลย
ไปดู
แล้ว
เข้าห้องน้ำปั๊บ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 ไปเลย
โอ้
โอ้ยพี่น้อง
ฮะเอาแล้วเหรอ
เอาลองใหญ่
ข่อยเห็นไข่แม่สัว
โอ้ยก็ลองเฉยเอา
ใครยอนเตเซเลยบ่าวไทโซ
เห็นไข่ย้อนเตะ
เออ
โอ้
เสะอยู่แหม
ยตายแล้วพี่น้อง
โอ้โห
ใครย้อนบอกว่าไง
เออไม่ได้ยอดเลยโตโต้เลยเหลว
โอ้ ไหน
เนี่ย
เมื่อ
ภาษา
ผมก็
วานเราไม่ได้เห็นนะพี่บ่าวไทโซป๊าด
บ้านเจ้าว่าจังได
ไข่หำต้น
เห็นคือคักนะพี่น้อง โอ้สวยสวยฮะสวย
เออครับโอเคครับ
อ่ะดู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 
สวยประตูดูประตู
เออ
ดูดูดู
เออ
ดูประตู
อ่
เอาดูประตูดูป
เอ
า
ระตู
อมีกระโชว์พลังงานครับผมพี่น้อง
นี่สังกะสี
ไอ
โอ้โห
ข้างบนเราก็เปลี่ยนใหม่
นี่ครับผม
นี่สังกะสีข้างบน
เปลี่ยน
เออ
ก็เปลี่ยนใหม่
ใหม่ แล้วเห็นว่า
คนคน หากคนที่ขึ้นเนี่ยหน้าตาดีนะผมบอกให้
โอ้โ
ไม่ไม่
ใช่ผมเห็นในคลิปอยู่รอเลยใช่ทำตรงนี้ก็รอเลยนี่
หพี่น้อง บอกหน้าตาดีนะครับผม เดี๋ยวผมกินแล้วกินผมนะ
โอ้คนที่ทำอันนี้ยิ่งหล่อเนาะ
การผลให้น้องกิฟ เออรอทุกคนเลยที่มาทำนี่
เขาเขาเขาทำเรากิน
สงสารเป็นบ่
คนที่ปีนรถไถนะไม่เท่าไหร่
เขาดูผลงานเรากินมักซิดานะครับผมพี่น้อง
ที่สาม
นี่ครับพี่น้องเรา
ปีนรถไถน่ะรอสุดแล้ว
ก็รอทุกคนนะหน้าตาดีทุกคนนะมาทำงานตรงนี้นะ
อืม
เราก็มาเยี่ยมมายามคุณแม่เนาะ
ครับผม
เราก็ผ่านมาแม่
พึ่ง
เราก็มาแวะ
อืม
ผ่านมาก็เลยแวะมาดู
ดูห้องน้ำแม่เนาะ
จ้า
เดทหลังจากผ่าน
นะคะ
อืม
อย่างดีนะครับผม
จ้ะนี่ใส่แบบสบายแล้วพี่น้อง
ราวตอนแรกก็เป็นผ้าห่มนะครับประตูนะครับผม
ลมพัดวีวี
อืม
อ่ะคลิปนี้นะคะคุณแม่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
จ้า ครับนี่ครับเป็นพื้นบ้านครับคนพื้นบ้านเราจะ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับผมพี่น้องเห็นเรายิ้มนะครับผม
นี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ มากับเฮาก็ดอก
บาริโซนี่ครับนี่กินนี่
มันก็ตื้น
อืมอืม
อืมกินอย่างเดียวบ่าวแต่โยน
เห็นละกินเห็นเป็ดกินโลดไหน
มาข่อยมาว่าคือข่อยคือบ่เห็น เจ้าตาดีเนาะ
มันมันต้องต้องเซนเซน เซนซิทีฟความรู้สึกก็ความรู้สึก ฝนมาแล้วเว้ยอ่า
ได้นี่ฝนตกนี่นะ
อืมอืมใช่ นะครับ ดูผลงานกันใหญ่เลยครับผมตรงนั้น อืมเอาไหม
มีสัญญาณเนาะตรงนี้เนาะ
อืม มีป่ะ
นี่
มีเหรอ อืม
ล่าสุดนะฮะ เราก็มาเยี่ยมมายามเนาะ
เป็นยังไงแม่เขาสบายได้ไหมบัดนี้
ครับผม
จ้ะ
อ๋อ
เออ
อืมครับผม
ดีใจแห้งพี่น้อง
ยิ้มแป้นเลยเนาะ
นะ
อืม
ก็ดีใจดีใจ
อ่าเราก็ดีใจด้วยเนาะ
อืมดีใจ
ไม่ใช่คนได้รับเราก็ทำเราก็ดีใจด้วยนะครับผม เอฟ ซี
ผมผมดูแล้ว
อืม
มีมีอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าเพชรอยู่ในตม
อะไร
ว่า
เพชรอยู่ใน
หวยก็งมเอาตัว
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังบ้าน
มันคือมัน
อืม
บ้านหลังนี้มีเพชร
มีเพชร
อยู่ในตม
อืม อืม
หนึ่งเม็ด
หนึ่งเม็ด
งามมาก
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเอามาเจียระไนดีๆ
อือฮึอือฮึ
รุ่ง
มันจะ
เปล่งประกาย
เปล่งประกายแล้วก็แวววับ
อืมเดี๋ยววับ
แล้วก็มีมูลค่าขึ้นมา
วิบวับวิบวับ
อือฮึ
นี่แม่
สามารถที่จะ
กว่าอันนี้มันจะเสร็จสามคลิป
นะฮะ
นำไปใช้ประโยชน์ได้นำไปใช้จับต้องได้
มีมูลค่าแล้วก็
อืม
เปล่งแสงสว่าง
อืม
นั่นก็คือ
อ่าเพชรที่ว่า
ไหน
น้องกิ๊บ
นี่คือ
น้องกิฟ
น้องกิ๊บ
น้องกิฟลูกสาว
ผมดูแวว
สวัสดีค่
คุณแม่นี่บอก
อืม
ะนะคะก็มาดูแอนไนนะคะ
ผมดูแววแล้วถ้าเกิด มีโอกาสทำ YouTube ผมว่ารุ่ง
ครับผม
อ๋อ
รุ่ง
อือฮึ
เพราะว่าน้องเนี่ยมีกิริยา
พูดเก่งนะ
ชายแวว
ท่าทาง
อือฮึ
ฉายแววนะ
นี่
เวลาน้องเขาคุย
สมมุติใช่
น้องเขาก็เอาทำท่าเหมือนน้องหน่อย
อืม
อ่ะอ่ะแบบสมมติว่าอ่ะห้องน้ำเป็นยังไงครับอ่ะทำท่าหน่อย
อ๋อเออดีมากครับผม
นี่น้องเขาอย่างนี้
ไม่ใช่โอ้โห
อ๋อ
ใช่
น่ะ
เฮ้ยดีมากครับผม
ผมไม่เหมือนเลย
ใช่ไปไปเขา
เอามาเลยเหรอ
พาไปเหมือนไกด์อ่ะ
เหรอ
ใช่
อ๋อ
คือพูดพูดพูดเก่งเนาะ
ห้องน้ำนะคะขอบคุณพ่อๆนะคะที่มาทำให้หนูเนาะ
เออเออ
โอ้เหมือนเป๊ะเลยเมียมต่อย
เออเออ
ห้องน้ำนะสวยนะคะหนูไทย
โอ้ยพี่ต่อยมีใจแบว
หนูพูดดีมากเลยลูกหนู
นะคะ ที่ พ่อทั้งหลายเนาะ
อันนี้เพชรดวงที่สองจ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้าขอบใจจ้า
อันนี้น่าจะเป็น
เออเนาะ
จ๋าน่ะหนูทำดีมาก
เพชรอะไรนะเพชรอะไรที่มัน
เพชรก็ไม่รู้ละ
เพชรพินทอง
ขัดไม่ขึ้นแล้ว
พี่มินจอ
หมอรับหน้าห้านมาจนพี่น้อง
โอ้ยถู
เพชรเป็นทองอยู่แล้วเหรอเพชรเป็นทองอยู่เปล่าอยู่เปล่าเพชรเป็น
มันกับ
ยัง
ทองอยู่เปล่า
มันกับเพชรกระแดะนั่นเ
อยู่ไม่รู้ไม่รู้
ไม่
อง
น่าจะเก่าไปแล้วมั้ง
อันนี้เพชรปิงทองครับที่น้องเก็บเพชรประกายแสงนะครับผมเพชรเจอจรัสนะครับ
อันนี้ เจือจรัส
เออเปล่งประกาย
อาช่างพงคิดว่ายังไง
สนุกสนานกันไปเนาะ เอฟ ซีทุกท่านเนาะ
ผมใน ผมคิดว่าถ้าเกิดน้องเขามาทำ YouTube หรืออะไรผมว่ามีโอกาสรุ่ง
เนาะเนาะเนาะเห็น
อืม
ดูดูดูท่าทางน้องน้องเขาพูดพูดพูดเก่งอยู่
ด้วยนะเห็นด้วยเห็นด้วย ใช่
อืม
แล้วก็
ใช่ผมดูคลิปอยู่
พูดเก่งกว่าผมอีก
ม
ดี
เหรอี
มีไหวพริบ
โห
อืม
ในการอ่าตกแต่งคำพูด
แม่นมีมีความสามารถ
อืม
อืมมีความสามารถแล้วเหมือนเหมือนไกด์นำเที่ยวเลย
เด็กเด็กมีความสามารถ แม่น
ได้
ใช่
เราต้อง
เราเราน่าจะสนับสนุนน้องนะ
เหมือนกับบ่าวโซ่ไปที่ไหนกิน
ใช่
น่าจะ
ที่นั่น
ดันน้องนะ
อืม
ให้น้องมีอาชีพแล้วก็เผื่อจะได้เป็นเลี้ยงนะหาเงิน
ไม่เยอะแยะ
เพราะว่าเห็นเห็นว่าน้องเนี่ย
เลี้ยงครอบครัวน้องเนาะ เรือเรือรบ
เอ่อวันวันวันอาทิตย์วันอาทิตย์หรือวันเสาร์ วันอาทิตย์ไปรับจ้างเป็น
วันเสาร์
วันเสาร์บอกไปรับจ้างเนาะ
อ๋อวันเสาร์
เออแล้ววันอาทิตย์ว่างก็อาจจะแบบ ถ้าว่างก็ลองแบบแวะเวียนมาช่วยทีมของพวกเรา
อืม
นะเป็น
อืม
อืม
ลูกมือทีมของพวกเราจะได้ทำช่องด้วยเนาะ
อืมใช่
เผื่อสร้างรายได้เนาะ
อันนี้อันนี้คือ อันนี้คือแนะเฉย
ไปดูประสบไปดูว่าเรา
อืม
ๆอืม
ออกงานแล้วเรายังไงไปซึมซับประสบการณ์
ไปท่องโลก
อืม
ก่อนเนาะไปลองดูก่อนว่า
กว้าง
ให้ให้
ชอบไหมแบบนี้เนาะ
สมมุติว่าถ้าถ้าน้อง
โอเคน้อง
อืม
เข้าไปกับเราเนี่ย ในช่วงที่เราอยู่แถวแถวเนี้ย
อืม
น้องอาจมีผู้ติดตามผ่านหนึ่งพันแล้ว
ใช่
น้องอาจจะต่อยอดได้
อ่า
ครับผม
อันนี้คือ
อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้คือเบื้องต้นอะนะ
อืม
เออ
ถ้าน้องกล้าแสดงออกก็ไม่ยากเนาะกล้าแสดงออกคือไม่ยากหรอกนะ
วันวันที่น้องว่างอันนี้นะ
นี่ปากสู้กัน
ให้ให้น้องไปไปกับทีมเราให้เราดันให้สักพันผู้ติดตามนะให้น้องเขาต่อยอด
<laughs>
อืมอืม จริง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 
อะไรทำอะไร
อะไรเอาก็สนับสนุนไง ก็สนับสนุนไม่รู้
อะไรอยู่วะ
พี่เดโซบอกด้านเอาด้านเอา
เออ
โอ้นี่ครับวิกกี้ก็
อ๋อแก้ว
เรือเบาโซ่แล้วก็กิน
อ่าอ่าแล้วอยู่
ผมก็เบื่อแล้วกินอันนี้ดีกว่า
ตะครบก่อนพี่น้อง
เห็นอะไรกินไม่ได้นะเกะกี้นะ
อ่ะ
เอ็ดตะครบนะพี่น้องเนาะ
เห็นกินไม่ได้นะดูดิ
พวกนี้พี่น้อง
หวานเลยครับแซ่บแซ่บ
เออ
เอ้ยพี่ๆพวกนี้เนี่ยมันสุดเจ๋งจริงๆ
นะ
ตายแล้วเห็นของ
สรุปนะก็ ถ้า น้องยังไม่มีอะไรทำ น้องกิฟอยากจะมาทำ YouTube
อืม
เดี๋ยวพวกเราก็จะช่วยกันทำให้น้องผ่านกฎ YouTube เนาะ
มีรายได้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ผ่านผู้ติดตาม
อืม
ครับผม
แล้วที่เหลือให้น้องเขาไปเรียนรู้ทำเอาเองก็ลองดู
ไม่แน่
ไม่แน่
อืม
อนาคตถ้าน้องดังขึ้นมา
น้องอายุน้อย
เพราะ
ใช่น้องอาจจะ
เพราะ
โอกาสเยอะ
ไปมอบโอกาสให้กับพวกเราก็ได้
ครับ
เพราะว่าเจ้าแก่
สืบสืบสานนะสืบสาน
ทางพงเพราะอะไรรู้ไหมผมถึงแนะนำให้น้องทำเพราะเหมือนกรณีน้องเค้ก
ใช่
อืม
ถูกต้อง
น้องเค้กทำในระยะเวลาสั้นๆมีรายได้จาก
อืม
YouTube
อืม
แป๊บเดียวสะสมสองสามวัน
อืมครับผม
ร้อยเหรียญแล้ว
ครับผม
อืม
ก็เหมือนนี่ไง
วันเดียวเนาะไลฟ์สด
ฮะ
พี่เอก
อืม
อยู่ดีๆได้ไปมอบโอกาสให้เพื่อนตัวเอง
ใช่
เออ
อืม
อืม
ผ่านแล้วตอนนี้
อะไรอะไรที่มัน
มันดีนะ
มีผู้ติดตาม
เกิดขึ้นได้เนาะ
ใช
ผ่าน
เออ
่
อะไร
ทุกวันนี้
โลกมันกลม
ก็เกิดขึ้นได้
ครับผม
โลกมันกลม
อืมใช่
ให้น้องกิ๊ฟ
โอเคนะ
ไม่เจอกันยี่สิบปี
ก็ได้สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเนาะเลี้ยงครอบครัวได้นะ ก็
คลิปนี้ก็ฝากให้กิฟเนาะฝากให้ใ
ครับผม
จ้ะจ้ะ
ห้น้องกิฟเข้าไปดูในคลิปลงของเราเองดี
เออ
เมื่อ
กว่า
กิฟ
วานน้องไปเม้นอยู่
เออ
ชื่อชื่ออะไรนะสุสุพันนีบ่
อืม
ชื่อสุวรรณีจ้ะ สุวรรณี
สุสุวรรณี
ส่วนนี้
น้องสู่วันนี้
อ่านี่แหละ
โอเคนะครับผม
น้องไปเม้นในคลิปอยู่
น้องไปเม้นอยู่
อย่าลืมบ่าวไทโส้เด้อติดตาม
ดูเขาทำท่าพี่น้อง
อ่ะโอเคครับผมก็ คลิปแนะนำในที
เออ ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากโลภเลยนะ
ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ฝากไว้ดีนะครับใน
โอเคครับผมครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับผมรอคุณอาคุณไดนะครับสวัสดีคร
พี่น้องเอ้ยนะน้องก็ อนาคตัที่
บ
บ้านน้องก็จะ
สดใสนะ